สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมากับคลิปรีวิวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าทุกท่านอยู่กันที่ร้าน Thunderbike พระราม ห้านะคะวันนี้ฟ้าพี่เอ็กซ์นะคะ
ใช่ครับ
จะพาทุกท่านมาชมฝั่ง Honda Rebel กันบ้างว่าตอนนี้มีรุ่นไหนนะคะแล้วก็แบบไหนให้เลือกกันบ้างเดี๋ยวพี่เอ็กซ์พาชมที่คันแรกเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่ะได้ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยนะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะฮะ คันแรกเลยนะครับ เป็น Rebel สามร้อย นะฮะ คันนี้นะครับผม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งพัน กิโล ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ คันนี้แต่งเต็มมาให้เลยนะครับ นี่ มีแฮนด์แต่งนะฮะ ปลอกแฮนด์แต่ง บาร์จับโทรศัพท์แต่งนะครับ นี่นะฮะ กาดหม้อน้ำแต่งเราก็มีให้นะฮะ อกล่างแต่งเราก็มี crash bar สปอตไลท์แต่งเราก็มีนะฮะ เรียกได้ว่าแต่งเต็มมากๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวลองดูรายละเอียดรอบคันนะครับ แหลกท้ายเราก็มีนะครับสำหรับคันนี้
โอ้โห มาดูกันที่คันถัดไปกันเลยค่ะ ลูกค้า Rebel สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะ รถวิ่งมาเพียง สองพัน กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ของแต่งแน่นๆไม่แพ้คันที่แล้วเลยนะคะ โอ้โห การ์ดไฟหน้านะคะ แต่งมาเรียบร้อยค่ะ ปลอกแฮนด์นะคะ แต่งแม้กระทั่งการ์ดไฟเลี้ยวกันเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ของแต่งแน่นๆจัดเต็มจริงๆนะคะ การ์ดหม้อน้ำก็แต่งมาเรียบร้อยนะคะ มี crash bar มาด้วย อ่า ท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถ capture หน้าจอทักเข้ามาได้เลย คันนี้ได้ท่อแต่งไปด้วย เอ็ม โฟร์ นะคะ อ่า สำหรับท่านใดสนใจเนี่ยรีบ capture หน้าจอได้เลยนะคะ ท้ายสั้นก็แต่งมาเรียบร้อยนะคะ แต่งแบบยอดฮิตกันเลยนะคะ
อ่ะสำหรับคันต่อมานะครับ คันนี้ยังเป็น Rebel สามร้อย นะ สีน้ำเงินนะครับ รถปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์ สามพัน กิโล ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ คันนี้เราก็มีของแต่งมาให้ครบคันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแฮนด์แต่งนะครับ ปลอกแฮนด์แต่ง กาดไฟหน้าแต่งนะครับ ครอบโช้คแต่งเราก็มีนะครับนี่ กาดหม้อน้ำแต่งด้วยนะฮะ crash bar แต่งก็ของ เอช ทู ซี นะ คันนี้ นะครับ พักเท้าแต่งก็ยังเป็นของ เอช ทู ซี นะ นะฮะ กระเป๋าข้างเป็นของ เอช ทู ซี นะครับ นี่แล้วที่สำคัญนะ คันนี้มีกระเป๋ามาให้หนึ่งใบด้วยนะครับ นี่เหมาะเลยสำหรับการออกทริปได้เลยนะ
โอเคค่ะ มาดูกันที่คันถัดมานะคะสำหรับ Rebel สามร้อย คันนี้ค่ะ รถจดทะเบียนนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยจุดเด่นคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งมาเพียง ห้าร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะคะเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า สภาพเนี่ยบอกเลยว่าใหม่เหมือนออกศูนย์เลยนะคะ ยางยังใหม่ๆกันอยู่เลยค่ะลูกค้า ท่านใดที่กำลังตามหาเนาะรถมือสองสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าแนะนำคันนี้เลยนะคะท่านใดที่สนใจเนี่ยแวะมาลองชมรถหน้างานจริงก่อนได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ชมรอบคันคร่าวๆอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันค่ะ
อ่ะมาอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ Rebel ห้าร้อย นะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะ ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับผม นี่คันนี้เราก็แต่งมาอีกแล้วนะ นี่มีทั้งชิวหน้าแต่งนะ กาดไฟหน้าแต่ง นะครับ สภาพรถสวยๆใหม่ๆเลยนะ คันนี้จะมีกระเป๋าหลังแต่งให้สองใบด้วยนะครับ นี่บอกเลยไม่ธรรมดานะ พร้อมออกทริปได้เลย
โอเคค่ะ มาดูคันสีแดงคันนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้าแฮนด์สูงมาเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Rebel ห้าร้อย นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้า ราคาคันนี้เปิดอยู่เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อยากจะบอกว่าแต่งมาแบบแหวกแนวกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ยกแฮนด์ใส่โม่งมากันเลยนะคะ แต่สภาพรถเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหาเนาะแวะมาดูรถก่อนได้เลย อยากจะบอกว่าราคากับของแต่งคันนี้นี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเริ่มต้นดาวเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยท่านใดอยากได้รีวิวเพิ่มเติม อยากได้รายละเอียดของแต่งเพิ่มเติม capture หน้าจอทักฟ้าเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่ะมาดูที่คันสุดท้ายของเรานะครับ คันนี้ก็จะเป็น Rebel ห้าร้อย นะ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ คันนี้ก็แต่งมาให้อีกแล้วนะ แต่งมาสวยๆเลยนะครับผม ของแต่งเนี่ยมีมาให้เพียบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมือเบรก มือคลัตช์ของ Diablo นะครับ นี่ นะฮะรถสภาพสวยๆนะครับ ปลายท่อแต่งเป็นของ Diablo นะฮะ นี่ ท้ายแต่งก็เป็นของ Diablo เหมือนกันนะฮะ นะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะ ต้องบอกลูกค้าทุกๆท่านเลยนะ เพราะว่า Rebel นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว สามร้อย หรือ ห้าร้อย ซีซีนะ ตอนนี้เป็นรถยอดนิยมเลยนะครับ ใช่ไหมครับน้องฟ้า
อาฮิตตลอดกาลเลยนะลูกค้าช่วงนี้มาแรงจริงๆที่สำคัญนะคะแต่งได้หลายแบบหลายสไตล์ด้วยนะคะถูกใจแนวไหนนะคะสามารถแต่งได้เลยที่สำคัญราคาไม่แรง
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองนะคะแสนกลางๆนะคะผ่อนสบายๆนะคะท่านใดสนใจเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
capture หน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะคะที่สำคัญที่ร้านของเรานะคะมีบริการขนส่งทั่วประเทศเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ add ไลน์เข้ามาปรึกษาทางทีมเซลล์ได้เลยนะคะวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเนาะพี่เอกเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับ